4 3 2ทุกคนค่ะ พักผ่อนกันดีกว่าจ้าไป หลังจากที่ งานน้อยแล้วจะพาไปพักผ่อนนะ ก็ติดตามเปิ้ลซ่าไปแล้วกันนะคะ เรื่องรถที่ผู้หญิงก็อยากรู้วันนี้ขอบคุณทางแบรนด์โตโยต้านะ เราจะมา Review อินโนวา รถ3แถว7ที่นั่งอ่ะอยู่บนรถแล้วปรับปรุงอะไรเรียบร้อยแล้ว เติมพลังงานจากปั๊ม PT เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เต็มร้อย รถคันนี้เดี๋ยวมาดูกันเปิ้ลขับไปแล้วเนี่ยกว่าน้องนัทให้ดูตรงนี้หน่อยตากล้อง กดชิป A จริงๆขับมาแล้ว2วัน130กิโลอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยตอนนี้ในเมืองนะ 10.6 กิโลเมตรต่อลิตรขับได้อีก496กิโลเราขับไปถึงเนี่ยหมุดหมายแรกเนี่ยเดี๋ยวจะไปซื้อเสบียงก่อนซื้อเครื่องดื่มเย็นๆไปกินที่โรงแรมนะคะเดี๋ยวไปแวะที่เซ็นทรัลชลบุรีไปหาน้องรักสุดที่รักรู้มันรักหรือเปล่านะ เดี๋ยวค่อยไปสรุปการขับขี่กันที่โรงแรมเดี๋ยวขอทำภารกิจขับขี่ไปก่อนนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวมาว่ากัน เนาะว่าขับขี่คันนี้ผู้หญิงขับรถ คันนี้สำหรับ Innova Zenix แต่วันนี้สบายสบายนะไม่เร่งรีบใครรีบเนี่ยไปดูคลิปอื่นแต่จะดูคลิปนี้สบายสบายนะจ๊ะโอเคไปค่ะเข้าเกียร์ให้ดูเกียร์ก่อน นี่ มีได้บงได้โหมด A วง AV ไม่ใช่ AV EV โอ๊ย AV นี่หมกมุ่นตั้งแต่เมื่อคืนนะโทษทีโทษที โอ <laughs> เคไม่ต้องตัดนะ AV EV มันแบบ นิดเดียวเองจริงๆทุกคนโอเคไปแล้วไปแล้วตามนั้นเดี๋ยวติดตามไปพร้อมกันเดี๋ยวใกล้ๆถึงเซ็นทรัลชลบุรีเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูอีกทีนะ จ้ะ Let's go ถึงจนได้ทุกคนมืดๆหน่อยนะเปิดไฟช่วยแล้ว แล้วก็ ให้ดูว่าเนี่ยขับมาจริงอัตราการประหยัดน้ำมัน 16.3 กิโลเมตรต่อลิตรเยอะหรือน้อยถามใจคุณดูเมื่อกี้ถ้าเกิดเหยียบได้เนี่ยไม่ได้มีกล้องจับความเร็วก็ไปชิวอยู่นะแต่ก็พยายามขับอยู่ใน ค่ากฎหมายกำหนดคือ120จ้ะโอเคเล่าให้ฟังเดี๋ยวขอช้อปปิ้งเดินเล่นเฮฮาแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่ตอนถึงโรงแรมแล้วก็ไปรีวิวแล้วก็พูดถึงความรู้สึกให้ฟังนะจ๊ะเดี๋ยวตอนนี้ไปเที่ยวห้างก่อนจ้า เซ็นทรัลชลบุรีค่ะตอนนี้แอดมินเปิ้ลหน้าไม่ไหวเลยค่ะดูแอดดูตรงนั้นไปก่อน say hi โอเค เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไป โรงแรม Heritage พัทยานะทุกคน คือตอนนี้เนี่ยเริ่มจะไม่ชอบ GoPro 12 ก็ตรงนี้แหละเพราะว่ามันชัดเกิน <laughs> ชัดเหลือเกิน ตามนั้นนะทุกคนเดี๋ยว เราไปโรงแรมกันเดี๋ยวพาไปเที่ยวโรงแรมแล้วก็ไปสรุปการขับขี่ให้ดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง ทางขึ้นอันไหนก่อนนู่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 นเดินวนหนึ่งรอบนะจ๊ะ ไปค่ะไปต่อค่ะ
80 อีก 3 กิโลเมตร
ทุกคนเราถึงพัทยาแล้วว่ะ <laughs> ตอนนี้ประมาณจะ5 โมงแล้วโชว์นี่หน่อย รับกลิ่นทะเลดู Innova Zenix ของเรา อ้าวตากล้อง โบกขึ้นไป แล้วบอกว่ามาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
มาแล้วโว้ย
บาจีตามอ่ะเอาโรงแรมจ้าเดี๋ยวเที่ยวไหนต่อเดี๋ยวรู้กัน เนี่ยทุกคน ไม่รีวิวรถก่อนนะเพราะว่าแต่งหน้าเสร็จเราจะไปรีวิวร้านโอ้โหหน้าวอกมาก เราจะไปร้านไหนคะน้องนัท
สวย จะต่อยค่ะ
โอเค
คนพื้นที่แนะนำเนาะ
ได้เดี๋ยวเราไปดูกันเขาบอกว่าต้องรอนานนะ คือ local food ก็คืออาหารพื้นบ้านแต่อร่อยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่
ไปกินกันเลย
รถ เลยรถคันนี้รถคันนี้ ภาวนาให้เรารออาหารไม่นานนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสามารถกินช้างได้คนละหนึ่งตัวช้างนี่หมายถึงเบียร์ช้างนะ <laughs> ตอนนี้เราพร้อมกินเบียร์ช้างได้คนละหนึ่งถุงนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันร้านอาหารเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปหน้าร้านว่าลับขนาดไหนเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยพี่ผู้จัดการบอกว่าทางเข้าเนี่ยก็จะลึกลับหน่อยก็อย่ากลัวนะคะเดี๋ยวพยายามถ่ายทางเข้าให้ดูว่าเป็นเช่นไรปะเดินทางกันค่ะ ถึงแล้วอุ้ย หลงไปหนึ่งดอก อันนี้คือลานจอดรถเขานะแต่ลานเขาอยู่ฝั่งถนน จะต่อยเมื่อกี้อะ
สีน้ำเงินเนี่ยค่ะ
ทาง ใช่ <laughs> แล้วนี่ คือก็หลงไปนิดนึงหนึ่งดอก นี่ถ้าเกิดไม่เห็นว่าคนพื้นที่แนะนำก็จะไม่มานะ นี่เขาบอกว่าคนเยอะไปดูป้ายค่ะทุกคน ไปเราไปสั่งเมนูอะไรกันบ้างเดี๋ยวพาไปดู ป่ะน้องนัทป่ะเฮ้ยก็ได้นะนี่ คันนี้10 ล้านฟ้า ถึงแล้วแต่ต่อยน่าจะได้รถนะดู คันนี้ด้วย ถ่ายได้ทั่วๆเลยค่ะ หาทางเข้าให้เจอหน่อยทางเข้า ร้านใช้ได้ทุกคน ใช้ได้ใช้ไปเซเว่นเท่านั้น เมื่อกี้ดูเมนูอาหารมาแล้ว มาถึงทะเลกินผัดเผ็ดหมูป่าค่ะเข้ากันที่สุด <laughs> ผัดเผ็ดหมูป่าซาซิมิปลาทรายทอดไม่รู้กินอะไรดีใครเคยมาร้านนี้บ้างอะไรอร่อยคะ น่าจะร้านนั้นแหละเนาะ โอเคเดี๋ยวรอสั่งเมนูอาหารเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะจ๊ะ ดูเมนูกันฟิว 4 อย่าง 1 2 3 4 5 ไม่ไหวแล้ว ขอกินก่อนนะจ๊ะ ตามนั้นนะจ๊ะ ข้าวค่ะ มะพร้าวค่ะ น้องนัทค่ะ ถ่ายรูปก่อนกินค่ะ เดี๋ยวจะทำพิธีกรรมแล้วนะจ๊ะ ไม่รอนะจ๊ะ ตามนั้นนะจ๊ะ กินจ้า น้อง ทำไมน้องกิน กิน กิน นี่ค่ะ หมดค่ะ ไปค่ะ ดินเนอร์กันต่อค่ะ เราจะไม่หยุดนะจ๊ะ เราจะต้องถึงที่พัทยาค่ะ เราจะเดินทางต่อ ต่อค่ะ ถึงเวลากลับแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมารีวิวเบาๆให้ฟังสำหรับการขับขี่ของผู้หญิงอย่างเปิ้ลนะ ความคิดเห็นส่วนตัวกับรถคันนี้ Toyota Zenix นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อป มาทำความรู้จักกันแบบเร็วๆ ในฐานะ user แล้วขับขี่กันมา 2 คนนะจ๊ะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นพรีเมียม จะมี 2 รุ่นด้วยกันก็คือรุ่น Smart Smart ราคาเนี่ย 1,379,000 บาท ส่วนรุ่นนี้เนี่ยพรีเมียม 1,479,000 บาท มี 4 สีให้เลือก คันที่เราเลือกมาจะเป็นสีดำแบบที่ทุกคนได้เห็นกัน สังเกตง่ายๆว่าถ้าเกิดรุ่นไหนเป็นพรีเมียมทุกคนคะ มีกล้องนะจ๊ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะจ๊ะ แล้วจากการใช้งานจริงค่ะ ขับขี่มาจากกรุงเทพคุณคะไฟเนี่ย ถ้าเกิดเราลงไปที่อุโมงค์หรือว่าไปที่มันมีแบบแสงสว่างน้อยๆ หรือเริ่มมืดเนี่ย ไฟเนี่ยจะเปิดปิดให้อัตโนมัติเลยนะคะ และที่ชอบมากๆของรถคันนี้ก็คือเห็นกล้องตรงนี้ไหม กล้องเนี่ยมันก็จะช่วยเกี่ยวกับความปลอดภัยช่วยเหลือการขับขี่นะคะ ก็คือว่าเวลาเราออกนอกเลน ถ้าเกิดเราเปิดโปรแกรมไว้นะ มันก็จะมีการเตือนนู่นนี่นั่นนะจ๊ะ ในเรื่องของเวลารถมาข้างๆเนี่ยมันก็จะเตือนจาก blind spot ตรงนี้เลยนะจ๊ะอ่ะรถคันนี้ 3 แถว 7 ที่นั่งเป็นไฮบริดแล้วนะ ขุมพลังของเขาเนี่ยเป็นตัวไฮบริด 2.0 ลิตรนะจ๊ะ มีโลโก้ติดตรงนี้นะ ล้อและยางของเขาที่ให้มาทุกคนดู คันนี้เนี่ยซุ้มล้อยังเหลืออีกเยอะเลย เราสามารถเพิ่มในเรื่องของตัวขนาดยางแก้มยางให้สูงขึ้นเพื่อความนุ่ม ของเดิมติดล้อมาเนี่ยจะเป็น 255/50 R18 ทั้ง 4 ล้อเหมือนกัน มือจับเนี่ยเขาจะเป็นแบบ มีโครเมียมตรงนี้ ถ้าเกิดเรามีกุญแจอยู่ที่ตัว นี่ค่ะกุญแจให้ดูก่อน กุญแจเขาสวยเด้อ ฟังก์ชันเข้าใจง่ายๆ ปิดล็อก เปิดล็อก เปิดประตูท้ายได้เลย แล้วก็มีแบรนด์คำว่า Innova กรณีเราจอดแบบว่า เขาเรียกอะไรจอดขวางอ่ะดึงกุญแจออกมาได้ สามารถแกะออกมาได้ถ้าเกิดจอดขวางนะทุกคนผู้หญิงต้องรู้นะว่ามันเปิดได้สามารถที่จะจอดขวางได้เดี๋ยวโชว์หูช้างปิดอัตโนมัติเราเซตค่าได้ ถ้าเกิดล็อกปิดเลยจ้า ล็อกเสร็จอยากขึ้นรถนี่ค่ะมี keyless ตรงนี้ก็กด แต่กุญแจเนี่ยต้องอยู่ที่มือนะเข้าใจไล่เรียงมานะเป็นเหมือนกันนะคะมือเปิดปิดประตูเปิ้ลจะพามาดูว่าสำหรับสาวๆสองคน เดินทางมาพักผ่อนนะจ๊ะใช้รถครอบครัวคันนี้จะพูดถึงในเรื่องของความสะดวกสบายแล้วก็ผู้หญิงไซส์สเมิร์ฟอย่างเปิ้ลสูง160หนัก52กิโลเฮ้ยคุณคะเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังด้านในว่ามันขับขี่ง่ายจริงอะไรที่ทำให้ผู้หญิงขับขี่ได้ง่ายเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังบนรถให้ดูด้านหลังนี่นะไฮบริด แล้วก็อินโนวารุ่นนี้ซีนิกรุ่นท็อปเป็นรุ่นพรีเมียมย้ำราคา 1,479,000 เปิดเนี่ยสามารถคลิกที่นี่ใต้โลโก้มีกล้องมองหลังด้วยนะ นี่ค่ะ2กระเป๋านะคะแล้วก็อีก1ถุงเซเว่นที่พลาดไม่ได้ถ้าเกิดมันมืดมากค่ะคุณเปิดไฟด้านหลังได้นี่มีปุ่มเปิดปิดไฟ มีหมอนรองหัวให้ทุกที่นั่งเลยแต่สำหรับใครที่บอกว่ารำคาญตาหมอนใบนี้เนี่ยสามารถถอดออกได้แล้วความน่ารักของเขาเดี๋ยวถอดออกผู้หญิงถอดได้นะ มันมีหลุมตรงนี้ นี่ตากล้องจะเห็นหรือเปล่าเนาะมันมีหลุมอยู่2จุด ซึ่งมันก็พอได้พอดีกับตัวหมุดตรงนี้เราสามารถเก็บตรงนี้ได้เลยก็ต้องออกเลยแล้วกันเนาะเพราะเวลาขับขี่เนี่ยมันจะได้ไม่บังทัศนวิสัยเนี่ยวางได้พอดีเลยอ่ะแล้วก็เก็บกระเป๋าเก็บจริงเก็บอะไรให้ดูจริงๆนะ แล้วกรณีว่าถ้าเกิดเดินทางกันน้อยๆอ่ะเบาะ2ตัวนี้เนี่ยสามารถพับ 50-50 ได้หมดเลยซึ่งมีสลักอยู่ตรงนี้ เราสามารถงัดสลักแล้วก็พับลงไปได้เลยแต่ตอนนี้พับไม่ได้เพราะของเต็ม <laughs> ประมาณนี้อ่ะปิดได้ 2-3 แบบเลยนะปิดแบบธรรมดาปิดแบบล็อกหรือปิดจากรีโมทนี่ปิดธรรมดา นี่หรือปิดจากรีโมทนี่ หรือจะเปิดปิดจากด้านในโอ้เยอะแยะมากมายอ่ะไปเล่าให้ฟังด้านในกันดีกว่าค่ะไป อากาศเมืองไทยมี 2-3 ฤดูนะทุกคน เดี๋ยวก่อนปิดประตูเดี๋ยวเปิ้ลนับ ให้ดูว่าเสียงปิดประตูเนี่ยเป็นยังไงบ้าง1 2 3หนักแน่นจ้ะทุกคนอ่ะสตาร์ทรถเลย1 2 3ไฮบริดหน้าจอเป็นสีฟ้าจอกลาง 10.1 นิ้วนะจ๊ะขออนุญาตเร่งแอร์ เพราะมันมี3ฤดูก็คือร้อนร้อนมากร้อนมาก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 ถอดแว่นด้วยร้อนด้วยนะคะแล้วก็ ไหนๆก็พูดถึงการปรับความแรงพัดลมแล้วเนี่ยมันปรับอุณหภูมินะทุกคนปรับอันนี้คือโลสุดแล้วนะและเป็นฮีเตอร์ได้ด้วยนะหายใจ2ครั้ง 1 2ดูหน้าหนึ่งครั้งกระจกเนี่ยเปิดพร้อมมีไฟเลย จะเล่าให้ฟังถึงความประทับใจของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยววางกุญแจก่อน รถคันนี้เนี่ยตั้งแต่พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ 3 ก้านอย่างนี้multifunction ความประทับใจของเปิ้ลเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยเปิ้ลสามารถปรับ เข้าออกขึ้นลงอย่างนี้ ให้เห็นหน้าจอมาตรวัดผลน่ะแล้วก็การขับขี่ท่านั่งของเปิ้ลน่ะเห็นชัด ทัศนวิสัยในส่วนของกระจกที่ กันลมเนี่ยเห็นได้กว้างนะเปิ้ลก็ปรับให้มันอยู่ในท่าที่เปิ้ลชอบเปิ้ลชอบเอาสุดอ่ะอันนี้สุดละแล้วก็นั่งพิงอย่างนี้เพื่อเห็นมาตรวัด และพวงมาลัยเนี่ยเขาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า การควบคุมง่ายมากๆนะคะ สิ่งที่เปิ้ลชอบนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนก็คือพวงมาลัยเขาเป็น multifunction ฝั่งซ้ายมือเนี่ยหลายคนผู้หญิงเนี่ยซื้อ full option แต่ใช้ไม่เป็นลองดูถ้าเกิดเปิ้ลกดไปทางซ้ายเป็นอะไร เรื่องของ no message อะไรเนี่ยอันนี้เรื่องของ LDA เวลาออกจากนอกรถก็เป็นเกี่ยวกับ safety sense นะคะ คุณจะ on จะ off ก็ได้ แต่เปิ้ลอาจจะ off เอาไว้เปิ้ลกลัวว่ามันจะดึงแรง แต่แล้วแต่นะ หลายๆ คนก็บอกว่า เฮ้ย ฉันเดินทางไกลเผลอหลับในก็เปิดเอาไว้ได้อ่ะขยับมาอีก อันนี้เกี่ยวกับการทำงานนะคะ เห็นพลังแบตเตอรี่ไหมตอนนี้เหลือ 3 ขีด พลังแบตเตอรี่เนี่ยเราสามารถขับขี่รถคันนี้เป็น EV mode ได้ด้วย เครื่องยนต์กำลังทำงานนะคะ ปั่นมายังแบตเตอรี่นะ หรือจะเป็นในเรื่องของ Adaptive Cruise Control ซึ่งสามารถเซตระยะห่างได้ถึง 4 ระดับด้วยกันก็เซตดูถ้าเกิดคุณบอกว่าใกล้รถคันหน้ามากเกินไปก็เซตให้มันเบาลงได้จากด้านนี้เห็นไหม คือชอบตรงที่ในเรื่องของฟังก์ชันของพวงมาลัย multifunction น่ะถูก add-on มาอยู่บนพวงมาลัยอ่ะมันเข้าใจง่าย และที่สำคัญรุ่นท็อปเนี่ยมี paddle shift ด้วย บวกลบนี่อย่างนี้นะ ก็จะเป็นรุ่นท็อปก็คือเรียกง่ายๆ ตรงรุ่นก็คือรุ่นพรีเมียม 1,479,000 บาทนะคะ เปิ้ลก็สามารถเล่นลูกเล่นตรงนี้รวมถึง Entertainment เนี่ย ถ้าเกิดเปิ้ลเสียบสาย หรือจะบลูทูธ Android Auto iOS เนี่ยเปิ้ลสามารถบลูทูธขึ้นจอกลางเปิดแผนที่ Google Map เนี่ยดูได้อย่างง่ายดายนะจ๊ะ เอาละเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึง ว่าเมื่อวานเนี่ยขับขี่มาเป็นอย่างไร ยังขับขี่ได้อีก 347 กิโลนะ อัตราการประหยัดน้ำมันเปิ้ลทำได้ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตร ทุกคน trip A เปิ้ลกดทริปมาตั้งแต่รับรถเต็มถังน้ำมันนะ ขับไปแล้วเกือบ 300 กิโลจนมาถึงพัทยาทุกคนนะ ก็ให้เห็นว่าเปิ้ลเนี่ยมีการขับขี่จริง ๆ มาระยะหนึ่งแล้วก็วันนี้เดินทางออกต่างจังหวัดสิ่งที่ชื่นชอบก็คือเรื่องของพวงมาลัยที่ควบคุมง่าย และเบรกเนี่ยเบรกทันใจ ขนาดขับต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ชื่นชมอีกอย่างหนึ่งวันนี้เราเดินทางออกจากกรุงเทพเนี่ยมาทางบูรพาวิถี บูรพาวิถีเนี่ยถ้าเกิดเกิดลมแรงๆอ่ะรถคันนี้เนี่ยสามารถควบคุมรถได้ดี อาจจะด้วยว่าน้ำหนักตัวของรถเนี่ยมันมากด้วยแหละ มันทำให้เราอ่ะรู้สึกว่ามั่นอกมั่นใจเวลาควบคุมแบบพวงมาลัยไม่ลอยหรือออกนอกเลนนะเฮ้ยอันเนี้ยชอบอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าตอนเปิ้ลขับขี่เนี่ยเปิ้ลเกิดเปิด Cruise Control Cruise Control ตัวนี้เนี่ยมันสามารถปรับความเร็วแล้วก็ stop and go ได้ด้วยข้างหน้าหยุดเราหยุดข้างหน้าไปเราไป เฮ้ยชอบมีให้มาแล้ว มีเส้นกะให้เราอยู่ในเลน เพื่อความปลอดภัยกรณีหลับใน แล้วก็ แล้วก็ทิ้งระยะห่างอย่างที่บอกไปว่าทิ้งได้ถึง 4 step ด้วยกันโดยรวมประมาณนี้ ส่วนแผงขวามือเนี่ยก็เป็นฟังก์ชันง่ายๆ คือเปิดไฟสูงอัตโนมัติ ปรับแต่งไฟ เปิด kick sensor จริงๆ หลายคนซื้อไปแล้ว kick sensor ไม่ได้ มันต้องมาเปิดข้างในนะ มุมขวาตรงนี้ มีปุ่มวิวด้วยเห็นไหม นี่เห็นไหม เนี่ยเปิด kick sensor อันนี้เป็นตัว traction ต่างๆ ก็อย่าปิดเนี่ย kick sensor เปิดประตูวิวดูกล้องได้ถ้าเกิดเป็นกดทีนึงทุกคนดูจอเห็นไหม กดทีนึงมันก็จะวิวขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะคะ แล้วที่นั่งของเขานะคะของคนขับขี่เนี่ยปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง แล้วก็เบาะเนี่ยเขาจะเป็น2สีด้วยกันนะคะ คือสลับกันคือสีแดงเบอร์กันดีหรือเปล่าเนี่ยออกเลือดหมูกับสีเทาเดินได้จริงประมาณนี้นะจ๊ะไล่เรียงมาเกียร์เป็น ECVT นะคะ ตรงเกียร์เนี่ยกรณีที่เราไม่ได้ใช้ paddle shift ที่พวงมาลัยเนี่ยเราสามารถที่จะ shift ตรงนี้เลยได้กดมาการเข้าเกียร์ S ทำยังไง พอมาที่ D dog แล้วให้ผลักขึ้นอย่างนี้ค่ะ หลังจากผลักแล้วเราจะเล่นเกียร์เนี่ยอยากจะบวกเกียร์ขึ้นแล้วก็ผลักขึ้นผลักขึ้นหน้าจอก็จะเปลี่ยนเลยค่ะ มากสุดถึง S6 เห็นไหมผลักลง เป็น 5 ผลักลงอีก เป็น 4 เป็น 3 ประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเมื่อไหร่คุณทำเป็นแบบว่า paddle shift เนี่ยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยก็สามารถเล่น ตรงนี้ได้แล้วแต่คุณถนัดเอาความชอบก่อน paddle shift มือเลยก็ได้ ส่วนตัวมันชอบที่มือนะ แต่นี่ให้มา2เลยอะ เกียร์ ECVT ถือว่าทำเลิศเลย กุญแจที่เอาออกมาเนี่ยเวลาเรากดเป็นเกียร์ N เราก็ต้องเสียบกุญแจเหมือนกันนะจ๊ะมาดูปุ่มข้างเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold drive mode กันทุกคน drive mode ที่เนี่ยมีทั้งหมด 3 โหมดเอารวม4แล้วกัน EV โหมดแรกคือ Eco นี่เดี๋ยวตากล้องดูหน้าจอ อันนี้ EV หน้าจอจะเปลี่ยนสีไป ถ้าเกิดกด1ครั้ง Eco นะคะนับ 1 อันนี้ normal 2 power 3 และเกิดคุณอยากขับเป็น EV นี่ค่ะข้างเกียร์จะมี EV mode คือโหมดที่ 4 แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็นี่เป็นตัวการทรงตัวของรถนะ คือปุ่มนี้มีมาครบเลย หลุมวางแก้ว พร้อม Type C Type A มาครบ มือเปิดปิดตรงนี้ความเก๋ของเขาทุกคน นี่ค่ะ พอเปิดไป สามารถใส่น้ำได้ถึง 6 ขวดนะ แต่เปิ้ลก็แอบใส่ของอย่างอื่น นี่ ใส่เข้าไปได้ ทั้งซ้ายและขวาเนี่ย มีที่วางแก้วตรงนี้เธอ แล้วคือพอวางแก้วไปเป็นเครื่องดื่มเย็นอะแอร์มันพัดมาเนี่ย ยังคงความเย็นให้อยู่นะจ๊ะ นี่คือโดยรวมของผู้โดยสารตอนหน้า ตรงกลางตรงนี้ค่ะ ใครบอกว่าไปที่วิวเยอะๆ ขวามือจะเปิดดันกระจกนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นม่านไฟฟ้า กดนิดเดียวมันก็ไปทีละนิด กระดึบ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  แต่ถ้าเกิดกดยาวค้างไปเลยมันก็จะเปิดยาวไปอย่างนี้เลย เช่นเดียวกันกระจก ถ้าเกิดคุณไปแบบกระจึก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  มันก็จะกระจึกตามมือที่เรากด แต่ถ้าเกิดคุณกดค้าง นี่มันก็ยาวไปเลยนะคะ อยากให้เห็นว่ามันยาวไปถึงผู้โดยสารตอนหลังเลยนะคะ กระจกตัวซันรูฟนะจ๊ะ แต่ตอนนี้อากาศไม่ได้เหมาะค่ะ ปิดค่ะ ปิดยาวมา ปิดม่านไฟฟ้ากดค้างค่ะ เดี๋ยวนะ ยาวมาเลยค่ะ ประมาณนี้ นี่ก็บังคับได้หมดอ่ะกดเล่นดู ประมาณนี้อ่ะ มีจุดวางของเห็นไหมวางแว่นเพียบเลย เพียบถึงเพียบที่สุดนี่ นะจ๊ะแล้วก็เก๊ะ วางของกว้างมากทุกคนซ่อนกระป๋องเบียร์ได้หลายกระป๋อง ว่าแล้วเดี๋ยวไปนั่งเป็นผู้โดยสารตอนหลังให้ดูบ้างว่าแถว 2 คือพรีเมียมรุ่นนี้สำหรับ Toyota Zenix Premium ดีกว่ารุ่นเก่ายังไง มีคนรีวิวไปเยอะแล้ว แต่นี่คือ เรามาใช้งานจริงแล้วก็นั่งจริงเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ วิธีขึ้นรถ นั่งแถว 3 ข้างหลังเนี่ยนั่งได้ 3 คนมันจะมีสลักตรงนี้ทุกคนงัดขึ้นมาเลื่อนมาข้างหน้านะจ๊ะ หรืออีกวิธีหนึ่งด้านหลังของเบาะที่นั่งแถว2เนี่ยเขาจะมีสลักคุณสามารถที่จะกดสลักแล้วก็ดันมาข้างหน้าได้เลย กรณีแถว 3 จะลงสะดวกสบายโดยที่ไม่ต้องให้คนแถว 2 เลื่อนให้แล้วเลื่อนจากแถว 3 ได้เลย แต่ต้องใช้ความระมัดระวังในการขึ้นนิดนึงจับนะ อ่ะขึ้นไป แถว 3 จะให้ดูว่า คุณเป็นเด็ก แต่ว่านั่งได้จริงไหมนั่งได้จริง นี่คือแถว 3 เปิ้ลสูง 160 หัวไม่ติดนะเปิ้ลว่าสัก 165 ก็นั่งได้นะ นี่นั่งแถวตรงหลังตรงเลยนะคะ กรณีของข้างหลังไม่มีเราเลื่อนลงได้อีกนะทุกคนเห็นไหม เลื่อนให้ดูจริงๆเลยว่าเลื่อนลงได้อีก ก็สามารถเลื่อนปรับเอนลงได้อีก step หนึ่งแล้วก็แถว3เนี่ยไม่ขี้เหร่นะจ๊ะทุกคนมีช่องแอร์ให้ด้วย ใครที่บอกว่าเอ๊ะฉันนั่งแถว3เนี่ยแอร์มันจะถึงไหมถึงนะจ๊ะพร้อมหลุมวางแก้ว2หลุม แล้วก็มีมุมตรงนี้วางของวางโทรศัพท์ได้นะ ได้เลยเอามาชาร์จก็ได้ แถว3ไม่ขี้เหร่เดี๋ยวลองเลื่อนให้ดูนะ เอากลับมา อ้าวเอาให้สุดเลยนะ เฮ้ยแถวหลังแถว3ไม่ดันเบาะทุกคนไม่ดันเบาะเนี่ยยังเหลืออยู่เลย โอเคมากโอเคมากสำหรับคนบอกว่านั่งแถว3เต็มที่นั่งเลยเป็น7แถว7ที่นั่ง3แถว7ที่นั่งเนี่ยมี belt ไหม belt อยู่นี่ เอ้ยไม่ขี้เหร่ทุกคน ถ้าเกิดแถว3ไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยอย่างที่มันบอกไปด้านหลังว่าพับลงมาเป็น 50-50 เพิ่มพื้นที่สัมภาระได้แต่กล้องจะมองเห็นหลุมนี้ไหม ฝั่งนี้ทุกคน นอกจากหลุมวางแก้ว ช่องวางโทรศัพท์แล้วอะมี power outlet แต่คุณไปหาอุปกรณ์มาเสียบเพื่อเสียบ gadget ได้อีก โดยรวมแถว3นั่งได้รีวิวให้ดูนั่งแล้วแต่ว่า ผู้ใหญ่อะเป็นแนะนำว่าถ้าเกิดทางไกลอะให้เด็กๆดีกว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งอะด้านหลังเนี่ย แถว3มันอยู่บนล้ออะเพราะว่ามันเหมือนกันทุกคันนะถ้าเกิดรถคันที่เป็น รถมี3แถว7ที่นั่งเนี่ย แถวหลังกระเทือนแน่นอนแต่เด็กๆอ่ะน่าจะชอบตึ้ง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 ประมาณนี้โอเครีวิวการใช้งานจริงแถว3นั่งได้ค่ะ160ก็นั่งได้แถว2โคตรสบายค่ะมีจุด ISOFIX ถึง2จุดของเบาะที่นั่งและเปิ้ลลองนั่งเป็นผู้บริหารแถว2แล้วดีค่ะคิดว่าเป็นรถครอบครัวที่เดินทางไกลได้สะดวกสบายนั่งกันหลวมๆ3คน5คนสบายบรือแน่นอนจ้ะโอเคไปกินข้าวกันต่อหิวแล้วเดี๋ยวไป รีวิวร้านข้าวเบาๆให้ดูว่าเรามาเที่ยวที่นี้พักผ่อนแล้วเนี่ยด้วยรถครอบครัวที่ใช้งานจริงมุมมองผู้หญิงโดยรวมประมาณนี้เปิ้ลชอบเลยนะใครที่มองหารถครอบครัวลองดูคันนี้แล้วกันจ้ะไปเดินทางกันต่อ Let's go จิ้ว ร้านนี้อร่อยเคยมากินแล้วครั้งหนึ่งดีใจที่มาซ้ำทุกคนดู เมนูและคอมเมนต์ให้ดู สั่งแกงป่าผัดเผ็ดหมูป่าปูแกะ ต้องแซ่บหอมแซ่บหอมแซ่บ เดี๋ยวไปให้ดูเมนูกันว่าถ้าเกิดมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงต้องมากินต้องมากินจุกโจ้จุกโจ้ อุ้ยน่ากินจังเลยทุกคนดูหิวมาก แซ่บพร้อมแซ่บบอ ผักค่ะ ถ่ายไม่ทันนะจ๊ะหิวมากอร่อยทุกอย่าง recommend นี่ค่ะเลิศเลิศเชิดค่ะ ดีค่ะ เราอยากจะมาให้ทุกคนได้มาเตรียมพร้อมในเรื่องของบริการเช็ครถก่อนเดินทางใกล้สงกรานต์แล้วนะใครที่จะกลับบ้านกลับแบบปลอดภัยอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะคะเช็คนู่นนี่นั่นได้เลยสำหรับใครที่ บอกว่าฉันไม่มีบัตรPT Max Card สีเขียวหรือ PT Max Card Plus สีแดงแตกต่างกันยังไงถ้าเกิดอยากได้สีเขียวนะเพียงนำบัตรประชาชนมาติดต่อที่ Autobacs หรือปั๊ม PT ทั่วประเทศคุณก็สามารถได้บัตรนี้ทันทีเลยและสามารถมาใช้บริการนะคะในเครือของ PT ได้หมดรวมถึง Autobacs ที่นี่เช็คฟรี 25 รายการที่เป็นโปรโมชั่นของทาง Autobacs นะจ๊ะมาตรวจเช็คฟรีเลยมาดูอย่างอื่นบ้าง ผ้าเบรกก็สำคัญทุกคนนี่สินค้าพรีเมียม Bendix นะคะมีให้เลือกให้เหมาะสมกับรถทุกประเภทเลยไม่ว่าคุณจะเป็นรถ 4 wheel รถเก๋งซีดานหรือว่าเป็นรถ SUV นะคะก็มาสอบถามกันได้ที่ Autobacs นะคะเขาก็มีในเรื่องของตัวผ้าเบรกของ Bendix Accessory ต่างๆ ดิสเบรกต่างๆนะนี่ทำไมมันหนักจังเลยเพิ่งรู้นะ ว่าอุปกรณ์ของรถเนี่ยประเภทนี้หนักเหมือนกันนะอ่ะโดยรวมประมาณนั้น อยากมั่นใจนี่ ทีมงานเขาเห็นหรือเปล่าเราขโมยเลยได้ปะ รถคนใช้ที่บ้านก็ใช้ 4 wheel อ่ะเนี่ยเห็นปะเอาไปเปลี่ยนเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูช่างทำงานตรวจเช็ครถให้เราฟรี 25 รายการค่ะว่ามีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย เช็คฟรีเรียบร้อยค่ะ 25 รายการ เช็คฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ นี่คือบริการดีๆนะคะจาก Autobacs นะคะ Japan Number One Auto Service นะคะ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเป็นผู้หญิงอย่างเปิ้ลเนี่ย เปิ้ลก็แนะนำเลยว่ามาที่ศูนย์บริการใกล้บ้านคุณ แต่ที่นี่ไม่ได้ใกล้บ้านนะ แต่เรามาท่องเที่ยวกันจะกลับแล้วจ้า ก็เลยแวะมาให้เขาดูน้ำดูเติมลมอะไรให้เรียบร้อย เพื่อความมั่นใจในการเดินทาง แล้วอย่าลืมนะจ๊ะ โปรสงกรานต์อย่าลืมเข้ามาเช็ครถก่อนเดินทางนะคะ ใครมีบัตร Max Card Plus สีแดง Max Card ธรรมดา ก็สามารถมาตรวจเช็คได้ฟรี แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีบัตรเพียงยื่นบัตรประชาชนใบเดียว สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และก็เช็ครถฟรี 25 รายการ ก็สามารถมาเช็ครถก่อนได้ อาจจะมีน้ำมันเครื่องที่พร่องเอยหรือว่ายางซึมยางแบน อย่าลืมค่ะ เช็ครถก่อนเดินทางเพื่อความปลอดภัยอุ่นใจทุกการเดินทาง ทิ้งด้วยผ้าเบรกนะคะของเบนดิกนะคะ มีจำหน่ายที่ Autobacs ทุกสาขา ยังไงจบการรีวิวสำหรับการมาท่องเที่ยวกับรถ Innova Zenix นะคะ และบริการดีๆจากทาง Autobacs ต้องขอขอบคุณ Autobacs นะคะ ที่ดูแลให้เราอุ่นใจเพียงเปิ้ลมี Max Card Plus ใบเดียว สักครู่pause ไว้ก่อนเดี๋ยวโชว์ก่อน จุด ไม่อยากจะอวดเลยนี่ค่ะ Max Card Plus ซึ่งปกติเนี่ยเปิ้ลก็เป็นสีเขียวอยู่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้up level เพราะว่าเปิ้ลได้มีการมาเปลี่ยนยางที่นี่พร้อมโปรโมชั่นดีๆนะคะ ไปดูที่คลิปที่แล้วก็ได้นะคะ จากดีสโตนนะคะ 3 แถม 1 พร้อมกับเขาให้ฟรีบัตร Max Card Plus เลย สิทธิประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าเกิดใครบอกว่า อุ้ยฉันยังไม่เปลี่ยนซื้อเลยได้ไหมซื้อได้เลยนะคะ ราคา 599 บาท กินกาแฟพันธ์ไทยนะคะ ลด 50% นะ 10 แก้วต่อเดือน เติมน้ำมันลด 50 สตางค์ค่ะ save เงินในกระเป๋าของคุณด้วย ยังไงใครสนใจนะคะ ก็ไปสอบถามที่ปั๊ม PT Autobacs หรือสินค้าในเครือได้หมดเลย นี่บอกถึงความคุ้ม ไม่อยากจะเชิญชวน แต่ลองไปใช้เอง คุณจะรู้สึกว่าคุ้มเหมือนเปิ้ลโอเค เดี๋ยวให้พี่ช่าง น่าจะตรวจเช็คครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต้องขอลาก่อนเลยนะคะ พี่ช่างค่ะของหนูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะที่ดูแลค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย